แล้วคุณน่ารักไหมล่ะ
เอสซ่า นี่ฉันเอง มาลอน
เอนะ ใช่แล้ว ฉันรู้ว่าคุณไม่ใช่มาลอน อยากรู้ไหมว่าทำไม คุณน่ารักกว่าเขาเยอะเลย เอา เอาอะ เออ นี่มันน่าอึดอัดจริงๆ ถึงคุณจะเป็นคนที่อยู่ในชุดนั้น แต่ฉันกลับเป็นคนที่เขินอาย ฮ่าฮ่าฮ่า ขอ ขอโทษนะ ไอ้เวรเอ๋ย โอ้ โอเค ฉันสมควรได้รับสิ่งนั้น แต่เฮ้ มันเป็นความผิดพลาดอย่างแท้จริง ถ้ามันทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แสดงว่าคุณดูสวยและ ฉันเสียใจ
แหม คนจีบสาว
มึงเคยจีบหนูไม่ใช่เหรอ
หุบปากไปเลยอานีน่า